ชีวิตของพวกเรา ถูกเวลาเขมือบไปทีละเล็กทีละน้อย อย่าไปคิดว่าเราจะอยู่ยาวนาน คำสอนโดยพระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต พวกเราเป็นชาวพุทธ มีพุทธังสรณังคัจฉามิ มีสังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วการปฏิบัติของเรานี้ เป็นไปตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือเปล่า หรือสุ ปากก็ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แต่การกระทำเช่นนี้ เป็นไปในทางเดียวกันกับการพูดของเราหรือเปล่า ถ้าเราถือพระพุทธเจ้า ถือพระอริยสงฆ์สาวกเป็นสรณะ การกระทำของเราก็ต้องเป็นไปในทางเดียวกัน คือทางแห่งความเรียบง่าย มักน้อยสันโดษ มักน้อยก็คือเอาเท่าที่จำเป็น ไม่ต้องการมากไปกว่าความจำเป็น ถ้าไม่ได้ตามเท่าที่จำเป็น ก็เอาเท่าที่ได้ คือยินดีตามมีตามเกิด เรียกว่าสันโดษ ถ้าได้น้อยกว่าความจำเป็น ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย ให้คิดอย่างนี้ ถ้าไม่ได้เลยก็แล้วไป ถ้าจะต้องตายไป ก็ตายด้วยการฆ่ากิเลสความมักมาก จะไม่ขาดทุน เพราะความทุกข์ภายในใจจะมีน้อยลงไป แต่ถ้าตายด้วยความโลภมาก อยากได้มาก จะตายแบบขาดทุน เพราะจะมีความทุกข์เพิ่มมากขึ้น นี่คือเรื่องของการปฏิบัติของพวกเรา ที่ควรพิจารณาอยู่เนืองๆ ควรถามตัวเองว่า วันเวลาผ่านไป ผ่านไป เรากำลังทำอะไรกันอยู่ เพราะเวลาเป็นเหมือนงู ที่ค่อยๆเขมือบเหยื่อเข้าไป ทีละเล็ก ทีละน้อย เวลาก็ค่อยๆ กลืนกินสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปทีละเล็กทีละน้อย ชีวิตของเราตอนนี้ก็ถูกเวลา ค่อยๆเขมือบไปทีละน้อย ตอนนี้ถึงท้อง ถึงหน้าอก ถึงศีรษะ หรือถึงที่ไหนแล้ว ควรพิจารณาดู อย่าไปคิดว่าเราจะอยู่อย่างยาวนาน ขอให้คิดว่าเราได้มาไปหาหมอมา แล้วหมอก็บอกว่าเป็นโรคร้าย มีเวลาเหลือไม่มากแล้ว รักษาก็ไม่ได้แล้ว นอกจากเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมทำสิ่งที่ควรจะทำ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะทำบุญกัน พอเวลาเข้าโรงพยาบาลนี้ จะถวายผ้าบังสกุล หรือเวลาตายไปแล้ว ซึ่งไม่เกิดประโยชน์กับผู้ตาย ผู้ที่ได้รับประโยชน์ก็คือผู้ที่ทำให้กับผู้ตาย แต่ผู้ตายไม่ได้รับประโยชน์เพราะไม่ได้ทำ ประโยชน์จะเกิดกับผู้กระทำ ไม่ได้เกิดจากการกระทำของผู้อื่น การที่เราอยู่ในยุคที่มีแสงสว่างนำทาง ไม่ควรละเลยการปฏิบัติ เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในพระธรรม วันเวลาผ่านไปตามลำดับ เหมือนกระแสน้ำที่ไหลไปแล้วย่อมไม่ย้อนกลับ เวลาของชีวิตก็เช่นเดียวกัน ผ่านไปแล้วก็หมดไป ทำให้เวลาที่เหลืออยู่มีน้อยลงไป ประโยชน์ที่จะได้รับจากการศึกษาการปฏิบัติธรรม ก็จะมีน้อยลงไป กำลังวังชาของร่างกายก็จะอ่อนลง เป็นสิ่งที่ควรพิจารณากันอยู่เนืองๆ เพื่อจะได้ไม่ประมาท จะได้รีบปฏิบัติรีบศึกษา ก่อนที่เวลาและกำลังวังชาจะหมดไป เพราะเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว จะไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าตายไปแล้วกลับมาเกิดใหม่ ก็ไม่แน่ว่าจะได้พบกับพระพุทธศาสนา พระธรรมคำสั่งสอน อันประเสริฐของพระพุทธเจ้าอีกหรือไม่ ดังที่ได้ทรงพยากรณ์ไว้ว่า พระพุทธศาสนาจะมีอายุประมาณ ห้าพัน ปี นี่ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี การจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้งก็ทรงแสดงว่าไม่เป็นของง่าย เพราะจะต้องไปใช้บาปไปรับบุญก่อน ซึ่งอาจจะเป็นเวลามากกว่า ห้าพัน ปี พอกลับมาก็จะไม่ได้พบกับพระพุทธศาสนา ก็จะเป็นเหมือนยุคที่ไม่มีแสงสว่างของดวงอาทิตย์ ต้องอยู่ในที่มืด เหมือนตอนกลางคืน ถ้าไม่มีแสงสว่างจะทำอะไรก็จะยากลำบาก ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว และถูกต้อง จะทำแบบผิดๆถูกๆ ยุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนาก็จะเป็นเช่นนั้น จะไม่มีแสงสว่างแห่งธรรม นำพาสัตว์โลกให้ไปสู่ความสุขความเจริญ ความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย จะต้องศึกษาด้วยตนเอง ปฏิบัติด้วยตนเอง อย่างที่พระพุทธเจ้าที่ต้องทรงศึกษาและปฏิบัติด้วยตนเอง ผิดผิดถูกถูก แต่เนื่องจากทรงมีพระบารมีที่ได้ทรงบำเพ็ญมาอย่างมากมาย ที่ทำให้พระองค์เป็นพระองค์เดียวเท่านั้นที่สามารถพบแสงสว่างแห่งธรรม พบทางที่จะนำพาไปสู่การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จากความทุกข์ทั้งหลายได้ด้วยพระองค์เอง ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในยุคที่มีพระพุทธศาสนา มีแสงสว่างนำทาง จึงไม่ควรปล่อยปละละเลย หน้าที่ของพวกเรา ก็คือการศึกษาและการปฏิบัติ เพื่อทำให้รู้แจ้งเห็นจริงในพระธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงรู้แจ้งเห็นจริงด้วยพระองค์เอง คือพระอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เป็นธรรมที่ผู้ปรารถนาความหลุดพ้น ปรารถนามรรคผลนิพพาน จะต้องปฏิบัติกัน ความแตกต่างระหว่างใจที่มีสมาธิ กับใจที่ไม่มีสมาธิ ส่วนใหญ่เรามักจะได้ยินว่าดูจิต แต่เราไม่ค่อยได้ยินเรื่องของการดูกาย เพราะเราคิดว่าการดูกายนี้มันสู้ดูจิตไม่ได้ แต่การที่จะดูจิตได้นี้จำเป็นจะต้องมีสมาธิก่อน เพราะว่าจิตนี้ไวมาก ถ้าไม่มีสมาธิทำใจให้นิ่ง จะดูจิตไม่ได้ จะตามไม่ทัน พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ดูกาย ก่อน กายาคตาสติ ในสติปัฏฐานสี่ มีจุดที่ให้ดูอยู่สี่จุด จุดแรกก็คือกาย จุดที่สองก็คือเวทนา จุดที่สามก็คือจิต และจุดที่สี่ก็คือธรรม ท่านให้ดูกาย เพราะว่ากายเป็นส่วนหยาบเป็นส่วนช้า ที่เราสามารถติดตามดูการเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก ได้อย่างสบาย ส่วนจิตนี้อารมณ์ต่างๆ ความคิดปรุงแต่งต่างๆนี้ มันจะละเอียดและมันไว เราจะไม่มีความสามารถที่จะติดตาม และทำให้เกิดประโยชน์ได้ เราจึงต้องดูกาย การเจริญสติที่กายก่อน เฝ้าดูการเคลื่อนไหวอยู่ ถ้าใจเกาะติดอยู่กับร่างกาย เวลานั่งสมาธิ ใจก็จะไม่ลอยไปลอยมา ให้บริกรรมพุทโธพุทโธ ก็จะบริกรรมแต่พุทโธเพียงอย่างเดียว ไม่เหมือนกับพวกเราที่เวลานั่งสมาธิกัน เวลาบริกรรมพุทโธได้สักสองสามครั้ง ก็ไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้ว ถ้าทำอย่างนี้แล้วนั่งไปนานๆเท่าใด ก็ไม่มีวันที่จะสงบได้ จะสงบได้นี้ ต้องอยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธไปอย่างต่อเนื่อง ถ้าทำได้อย่างต่อเนื่อง ภายใน สี่ถึงห้า นาที ใจก็จะเข้าสู่ความสงบได้ รวมเป็นหนึ่งกับอุเบกขาได้ สักแต่ว่ารู้ได้ หรือถ้าใช้การดูลมหายใจเข้าออก ก็จะอยู่กับการดูลมเพียงอย่างเดียว ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ รู้ตรงจุดเดียวก็รู้ตรงจุดที่ลมหายใจเข้าออก บริเวณปลายจมูก หรือบริเวณเหนือริมฝีปาก เป็นจุดที่ลมจะสัมผัสกับร่างกาย เวลาเข้าไปเวลาออกมา ถ้ามีสติเฝ้าอยู่ ดูอยู่ตรงจุดนั้นอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่เผลอไป คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่นาน ใจก็จะรวมเข้าสู่ความสงบเช่นเดียวกัน นี่คือวิธีเจริญสติเพื่อให้เกิดสมาธิ เพื่อให้เกิดอุเบกขา พอเกิดอุเบกขาแล้ว ก็เหมือนกับการได้รับประทานอาหารอิ่มแล้ว พออิ่ม พอออกมาเห็นขนมนมเนย ถ้ามีตัณหาความอยากกิน เนื่องจากยังมีนิสัย ยังไม่ได้ตัดตัณหาความอยากไป แต่ความจริง ร่างกายไม่อยากจะกิน แต่ใจยังอยากจะกินอยู่ เราก็สามารถใช้ปัญญาสอนใจได้ว่า อย่าไปกินนะ กินแล้วมันจะเป็นโทษ กับร่างกายกับจิตใจ กับร่างกายก็คือ ทำให้ร่างกายมีน้ำหนักเกิน เมื่อมีน้ำหนักเกินมากไป ก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย เป็นภัยแก่จิตใจ ก็จะเพราะว่าจะส่งเสริมความอยาก ส่งเสริมความทุกข์ใจ ให้มีอายุต่อไปยาวขึ้นไป ถ้าเราต้องการที่จะให้ใจของเราหลุดพ้นจากความทุกข์ เราก็จะต้องไม่ทำตามความอยาก ถ้าใจอิ่มแล้ว มีอุเบกขาแล้ว พอได้รับข้อมูล ก็จะไม่ทำตามความอยากได้ จะไม่รู้สึกทรมานแต่อย่างใด แต่สำหรับใจที่ยังไม่มีอุเบกขา ก็เหมือนกับคนที่ยังไม่ได้กินข้าว พอเจอขนมนมเนยเข้าก็อยากจะกิน แล้วก็ต่อให้ช้างมาฉุด ต่อให้ใครมาสอนว่าไม่กินก็จะไม่พัง เพราะตอนนั้นมันหิวมันก็จะกิน และนี่คือความแตกต่างระหว่างใจที่มีอุเบกขา กับใจที่ไม่มีอุเบกขา ใจที่มีสมาธิกับใจที่ไม่มีสมาธิ เวลามีอุเบกขาแล้ว พอใช้สัมมาทิฏฐิ ใช้เหตุผลมาสอนใจ ไม่ให้ทำตามความอยาก ใจก็จะเชื่อ แต่ถ้าไม่มีสมาธิ ไม่มีอุเบกขา ต่อให้เอาพระพุทธเจ้ามาสอนต่อหน้า ก็ทำตามไม่ได้ หยุดความอยากไม่ได้